Hi ค่ะกระเทยอ่ะโอเคค่ะ คลิปนี้เราจะมาแจกเกม SailorMoon ต่อสู้กันนะคะอ่ะให้กระเทยไปโหลดมาเล่นกันเลยนะคะ เล่นได้เฉพาะในคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับอันนี้นะคะ ก็ที่การโหลดนะคะ กดเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปนี้ด้านล่างเลยค่ะนะคะ ตรงที่เป็น description box นะคะข้างล่างนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จะมีลิงก์เป็น Google Drive อยู่ค่ะ พอกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอ่ะให้กดโหลดเลยนะคะ โหลดไปเลยนี่ขวาบนตรงนี้ ขวามือบนกดโหลดค่ะ เข้าหน้านี้มากดดาวน์โหลดไปค่ะปึ๊บอ่ะพอโหลดปุ๊บอ่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะกระเทยอ่ะเสร็จแล้วไฟล์ไม่ใหญ่มากนะคะอ่ะพอโหลดเสร็จแล้วตรงนี้ พอโหลดเสร็จแล้วเราจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะอ่า SailorMoon เกมนะคะเป็นไฟล์ zip นะคะ ก็ยังเล่นไม่ได้นะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเล่นคลิกที่ไฟล์ค่ะคลิกขวาค่ะ ขวาที่เมาส์นะคะ กด extract file ค่ะ ตรึงอ่าแล้วจะขึ้นหน้านี้มานะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ รอสักครู่พอรอเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าต่างโฟลเดอร์นี้มานะคะอ่าเป็นการแตกไฟล์เขาเรียกว่าเป็นการแตกไฟล์จากไฟล์ zip นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคอมใครที่ยังไม่มีไฟล์ zip เวลาเรากดคลิกขวาที่ตัวเนี้ยที่เราโหลดมาตอนแรกอะ่ะมันจะไม่มีคำว่า extract file extract here ตรงเนี้ยที่เป็นรูปสมุดสมุดล็อกหนังสือเนี่ยมันจะไม่มี ฉะนั้นเราต้องเข้า Google นะคะ ไปโหลดพิมพ์ไปว่า WinZip W I N Z I P WinZip ไปหาโหลดเอานะคะอ่าพอเราแตกไฟล์เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าต่างสีเหลืองแบบนี้อ่ะให้เปิดไฟล์ค่ะอ่ะเปิดไฟล์ขึ้นมาอ่าเข้าไปค่ะอ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ให้เราหาตัวนี้ค่ะสีน้ำเงินน้ำเงินกลมๆนี่ค่ะ กดเข้าไปเล่นได้เลยค่ะอ่ะเข้าไปเลยค่ะอ่าเข้าหน้าเกมค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอ่ากดเล่นได้เลยค่ะนะคะอ่ะหรือจะมา training ก่อน training ก่อนเนาะก็สำหรับอันนี้นะคะจะเป็นเอ่อ SailorMoon ที่อีฉันได้ทำการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงโปรแกรมการเล่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวละครก็จะไม่ได้มีเยอะเท่าตัวที่ฉันเล่นนะคะ เพราะว่าไม่งั้นไฟล์มันจะใหญ่มาก <laughs> ก็เลยเอาตัวนี้มาให้เล่นกันนะคะ ก็เลยเอาตัวที่ฉันคัดเลือกมาที่มันเก๋ๆเอามาให้พวกเธอเล่นกันนะคะอ่ะอันนี้ก็จะอยู่ในโหมด training เนาะก็เล่นได้เลยจะเล่นตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวสอนวิธีการกดปุ่มก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมา test มา train กันก่อนนะด้วยเซเลอร์เมอร์คิวรีนะคะอ่านี่เข้าหน้าเกมนะคะอ่ะวิธีการกดปุ่มเล่นก็ปุ่มเดินก็ไม่มีอะไรกดตรงลูกศรซ้ายขวาลงหน้าปกตินะคะอ่ะส่วนปุ่มนะคะก็จะมีต่อยกับเตะ ต่อยสามปุ่มก็คือจะเป็นปุ่ม Z ปุ่มตัว X แล้วก็ปุ่มตัว C บนคีย์บอร์ดนะคะ ปุ่ม Z ก็เป็นต่อยเบา X ก็ต่อยปานกลาง C ก็ต่อยหนัก แล้วก็ปุ่มตัว A ตัว S ตัว D นะคะ ตัว A จะเป็นการต่อยอ่าเป็นการเตะเบา ตัว D ตัว S อุ๊ยงงไปหมดแล้ว ตัว S เตะปานกลาง แล้วตัว D เตะหนัก แต่ว่าตัว D Mercury มันไม่มีให้เตะ <laughs> มันแล้วแต่ตัวละครบางตัวก็มีกดได้บางตัวก็กดไม่ได้นะคะอ่ะวิธีการปล่อย combo นะคะก็ เป็นท่าปล่อยพลังแบบง่ายๆ แบบ ที่ไม่ใช่ท่าพิเศษนะ ก็จะเป็นเวลากดส่วนมากจะเป็นการกดปุ่มลงและปุ่มเดินหน้า ลงหน้า เตะแรง เตะปานกลาง เตะหนัก หรือต่อยแรง ต่อยปานกลาง ต่อยหนักก็ได้ อ่ะ อันนี้เราจะลองลงหน้าแล้วต่อยเบานะคะ ลงหน้าต่อยเบา อ่ะ ก็จะเป็นท่านี้ ลง slow slow นะคะ ลงหน้าต่อยเบา จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่อย่างนี้ไม่ติดเพราะเรากดช้าไป เราต้องกดเร็วๆนิดนึง ลงหน้าต่อยเบา ลงหน้าต่อยเบา กดเร็วๆ ลงหน้าต่อยเบา กดเร็วๆ มันก็จะติดอย่างนี้นะคะ อ่ะลงลงลงหน้าต่อยแรงดูนะ ลงหน้าต่อยแรง อ่านี่เป็นท่าลงหน้าต่อยแรง ลงหน้าต่อยแรง อ่า ลองลงหน้าเตะแรงนะ ลงหน้าเตะแรงก็จะเป็นท่านี้ อ่า ลงหน้าเตะแรง แต่ถ้าอยากได้ท่าพิเศษ ให้กดลงหน้าลงหน้าสองทีค่ะ แล้วกด ต่อยเบาต่อยปานกลางต่อยแรง หรือเตะเบาเตะปานกลางเตะแรงนะคะ ลงหน้าลงหน้า สองทีนะคะ แต่ต้องเร็วๆนะ ถ้าไม่เร็วมันจะออกมาสภาพอย่างนี้ ลงหน้าลงหน้า นี่มันจะไม่ออก skill ใหญ่ แต่ถ้าเรากดเร็วๆจะเป็นอย่างนี้ อ่า มันก็จะติดนะคะ ต้องฝึกนิ้วกันนิดนึง ก็จะเป็นท่าพิเศษนะคะ อ่าลองลงหน้าลงหน้าต่อยปานกลางดูนะ ลงหน้าลงหน้าต่อยปานกลาง อ่า
清き水の星よ。
โอเค ประมาณนี้นะคะกระเทย โอเคนะ อ่ะลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะคะ โอเคค่ะ ขอสนุกนะคะกระเทย บ๊ายบาย